บ่โดนดอกพี่น้อง เข้ามาทักทายกันแหน่เด้อค่ะเด้อ ทักทายเนาะ ให้กำลังใจ กันเบิด เป็นไฮ่เป็นสวนเบิดเนาะ พวกหาเก็บเห็ดก็ได้ ผู้ใดไปดูกับผู้นั้นล่ะ โอ้ย ลูกสาวข้อยก็มาให้กำลังใจแม่บัดทีนี้นะ เอามาเบิ่งแม่เฮ็ดขันบักเบงบ่ลูก ตะวันฝอฝนไปไหนแล้วเนาะ 30 นาทีก็สิลงไลฟ์ดอกพี่น้อง 24 นาทีแล้ว ผู้ใดสิเข้ามาก็เข้ามาเด้อค่ะเด้อ ให้กำลังใจกัน ให้มา โอ้ย ลูกสาวข้อยก็มาให้กำลังใจแม่บัดทีนี้นะ เอามาเบิ่งแม่เฮ็ดขันบักเบงบ่ลูกเพิ่นเนาะ ไปก็เป็นทำการทำรัดข้อแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีไว้ล่วงหน้าแล้วเนาะ เลยเนาะ เข้ามาทักทายเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ มันฮ้อนมันเอ้าคักแท้ เนี่ย หมดอีกแล้ว จักยี่ห้อหยัง ตัวยี่ห้อหยังล่ะ แม็กกันเลย ต่อไปก็ทำอันที่สอง อันนี้ก็สิเย็บ แม่นคู่เพิ่นบ่ล่ะ ป้าห้อง โอ๊ย เอาค้อนขา แวบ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 มาหนึ่ง เป็นหยังน้อค่ะ ขอบคุณสำหรับกดไลค์กดหัวใจเด้อ อันนี้ก็ปวดเนาะพี่น้อง เขามาแล้วก็เป็นจังซี่แหละ ร่างกายของเรามันก็แสงตะวันจ้าล่ะ ถ้าแม่นบ่เห็นก็ได้เนาะ มัวแต่เฮ็ดเวียก ก็เลยบ่ได้ทักทาย มาเท่าใดก็ดีใจเบิด ตองหมดแล้ว ไม่พอ ร้อยมาลัยมันก็บ่ยากดอก แต่ว่ามันยากบัดเฮ็ดอุบะ เพราะว่าบ่มีดอกรัก ดอกรักอึด เฮาเอาดอกพุดมาห้อยมันก็เย็บหยังก็บ่อยู่ อันแข็งก็แข็งโพด กดใส่จนเจ็บ หาเก็บเห็ดละโงกบ่ เย็บออกเด้นะพี่น้อง มันเอา โอ้ ไม่ มันเย็บไม่อยู่ ร้อยมาลัยมันก็บ่ยากดอก แต่ว่ามันยากบัดเฮ็ดอุบะ เพราะว่าบ่มีดอกรัก ดอกรักอึด เฮาเอาดอกพุดมาห้อยมันก็ เข้ามาแล้วบ่เห็นทัก เห็นทักทายเนาะ กำลังใจ ป้าฮ้อง เข้ามาแล้วบ่เห็นทัก เห็นตัดสั้นโพดแล้ว ตองกันเลย 37 นาทีแล้ว อากาศที่ไม่ร้อนมากวันนี้น่ะ เป็นอึม ขันหมากเบงเรา ได้แล้วหนึ่งคู่ ใหม่ไปเรื่อยๆ ครบ 28 วันแล้วเราก็ต้องเริ่มใหม่ <laughs> คะแนนมันลดเนาะ ใช่เด้อค่ะเด้อ ใช่บ่ อันนั้นกะมาเม้นไว้จักสองสามเม้นก็จั่งค่อยไป โอ๊ย เอาค้อนขาแวบๆๆๆๆ มานึง เป็นหยังน้อ เพิ่มเติมกันไปจักเล็กจักน้อยเนาะ ก็มาส่องมาแม่แล้วก็ไปบ่ ถืกลมถืกแดดนี่มันอากาศร้อนเนาะ ปัญหาก็คือเวลาหน้าร้อนนี่แหละ ขันหมากเบง ใบตองเหี่ยว มัวแต่เฮ็ด มันเป็นไรเนี่ย มื้อแลงแค่แน่นั่งจ้องโทรศัพท์โลด แค่แวบเข้ามากะได้ ตัดสั้นโพดแล้ว ตองกันเลย 37 นาทีแล้ว งานวนไปวันนี้วันที่ 3 ขายค่ะ มาเด้อ ผู้ใดสิมาเป็นหมู่ก็ได้ เบ่ง บางเทื่อเพื่อนๆ เข้ามาก็อาจสิบ่ทันเห็นเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ใส่แฮงอย่างหนักเด้อ มันไม่ค่อยเข้า ถ่ายเด้อค่ะเด้อ ถ่ายบ่อันนั้นก็มาเม้นไว้จักสองสามเม้นก็จั่งค่อยไป ว่าสิบ่แดดก็แดด มาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ บ่ไลฟ์โดนดอกมื้อนี้นะ เก็บนาทีจักหน่อยเนาะ เก็บสะสมนาที เราต้องเริ่ม มัวแต่เฮ็ดไปแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านหมู่ ก็ไปตอบคอมเมนต์หมู่ อุ๊ย ออกไปแล้วเหรอ เนาะ แตก เฮ็ดไปก็อันขี้ไล่ไปเรื่อยดอก อันนี้ก็ได้ เอามาเป็นหมู่อันแม่ได้เด้อ คอมเมนต์ให้สักคำสอง ลูกแม่ขี้ไล่แท้วะ หลายตายแต่แพงเนาะพี่น้องเอ้ย ขึ้นราคาเอา ขึ้นราคาเอา ลูกแม็กก็ได้ เล่นนะ นี่ซื้อเล่นก็เม้นซื้อเล่นบอกแม่เด้อเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีไว้ล่วงหน้าแล้วเนาะ เลยเนาะ เข้ามาทักทายเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจัง รัดคอขันหมากเบงเนาะพี่น้อง 30 นาทีก็สิลงไลฟ์ดอกพี่น้อง 24 นาทีแล้ว ผู้ใดสิเข้ามาก็เข้ามาเด้อค่ะเด้อ ให้กำลังใจกัน ให้มาขันหมากเบงเนาะ ซองที่เหลือ ดอกพุด มาทักทายแม่ยายเนาะ ศีลน้อย ศีลแปด 5 ค่ำจั่งค่อยอันนี้เนาะ เสร็จแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้หนึ่งคู่เนาะ ตอนนี้ก็ร้อยมาลัยรอ